เป็นการเปลี่ยน character ผมยาวนะคะ
ดูรอบดูรอบรอบ
ใช้ให้ดีก่อน อันนี้คือก่อนเปลี่ยน character ก่อนตัด
ก็ สวัสดีสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเพจบ้านครูพัฒน์นะครับแล้วก็ สถาบันสอนออกแบบทรงผมแฟชั่นอบรม บ้านครูพัฒน์นะครับ ทุกท่านสำหรับงานนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจคือย้อนกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะขออนุญาตคุณลูกค้าเป็นที่เรียบร้อย นะครับ กับการตัดซอยผมยาวด้วยเทคนิคหลักล้านเหรียญรวดเร็วเข้าใจง่ายซึ่งอาจารย์เผยแพร่ไปนานมากนะครับโดยกรณีลูกค้าจะ เน้นที่ ความยาวไม่เอาออกมาก นะครับ นะครับขออนุญาตใช้เป็นลักษณะของกรรไกรแฉกอันนี้น่าจะเป็นการไลฟ์สุดท้ายอ่าไลฟ์หัวสุดท้ายนะฮะของวันนี้นะ นะครับ นะครับโดยลักษณะด้านหน้าด้านด้านข้างด้านหลังเห็นเนี่ย
นี่หมดแล้ว
เห็นแล้วเนาะ นะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นการทำให้ลูกค้างงก่อน อ่าโอเค let's go
โอ้ งงมาก
นะครับก็จะเอาความยาวขึ้นหน่อยหนึ่งและ slope ในลักษณะของการตัดซอยด้วยหลักล้านเหรียญรวดเร็วเข้าใจง่ายเดี๋ยวจะนั่งก็โอยจะลุกก็โอยโอ้ย เหมือนดอกไม้โรยเลย นะครับเอาความยาว ด้านด้านหลังเนี่ยออกประมาณสัก สามสี่ นิ้ว อ่าไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึงสี่นิ้วนะประมาณสามนิ้วนะฮะสามนิ้วได้เพื่อลบค่าของแนวแหลมออกแต่จริงๆสามารถยกได้เลยนะ แต่ว่า อาจารย์จะไม่อยากให้งงก็จะให้เป็นลักษณะ ให้เพื่อนๆทำการสร้างฐานก่อนละกันนะครับให้สังเกตดีๆไม่ใช่การยกแบบแนวลักษณะของสไตล์ฟาร่านะครับ นะฮะ ซึ่งเทคนิคนี้จริงๆอ่ะทั้งโชว์ทั้งสอนก็เป็นร่วม สิบสิบกว่าปีแล้วนะที่อาจารย์นักเรียนส่วนใหญ่นักเรียนจะรู้กัน นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดีๆกับการจับผมนะครับแล้วก็ การตัดซอย นะครับ ไม่ตัดผ้าคลุมซอยนะฮะตัดซอยนะตัดซอยผมนะ เพราะอาจารย์จะตัดผ้าคลุมซอยแล้วเมื่อกี้ โอเค นะครับ ก็นำไปประยุกต์ใช้กันนะฮะลองลองไปใช้ดูว่าโอเคไหม นะครับได้ผลไหม ตั้งจรดผมทั้งหมด นะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กันส่งความรักส่งความสุขในช่วงนี้ไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าการส่งความรู้มอบให้กันนะครับ การหวีผมเมื่อลักษณะของการรวบเนี่ยต้องระวังนะฮะระวังมากๆก็คือลูกค้านะฮะ คุณลูกค้าเขาจะเจ็บนะครับกับการในลักษณะถ้าผมพันกันอย่าฝืนให้หวีออกมาใหม่แล้วตั้งใหม่ นะครับตั้งใหม่
อืม เขาตัด
อันนี้จะให้เห็นเลยในลักษณะของ
เขาตัดใหม่เขาหล่อมากเลยอะ
ให้เห็นในลักษณะของการตัดพอตัดเสร็จปุ๊บเห็นทรงทันทีนะทรงนี้นะ นะครับพอตัดเมื่ออาจารย์เดินกรรไกรสิ้นสุดเมื่อไหร่คือจบแล้ว นะครับแต่ตอนที่ยังไม่เดินนี่แหละตอนนี้ <laughs> ลูกลูกค้าบอกเมื่อไหร่จะเดินสักที <laughs> นะนะครับ ทบทั้งหมดนะครับขึ้นตรงกลางหมดเลย นะครับขึ้นกลางนะ นะครับนักเรียนของสถาบันจะทำได้กันหมดนะในลักษณะของทรงนี้ โยกเพื่อหาตำแหน่งปรับด้านหน้าลูกค้าเคยไว้ในลักษณะของ หน้าม้ามานะครับจับจุดตำแหน่งให้ดีๆดูกรรไกรเวลาเดินนะฮะดูกรรไกรเวลาเดิน นะครับดูนะดูกรรไกรดีๆนะครับไม่ใช่ฟาร่าตั้งขึ้นนะฮะ นะครับ นะครับ นะ จริงๆอ่ะมันสามารถที่จะปรับแต่งได้เลยนะทีเดียวนะครับ อ่า นะครับ ทุกส่วนจะถูกปรับในลักษณะของ แนวสไลด์หมดนะครับ นะ ในกรณีด้านล่างไม่เอาไม่เอาเป็นลักษณะคือ ไม่เอาอ่าแหลมคือไม่เอาบาง นะครับในกรณีลูกค้าผม หนานะครับเราจะทำการปรับแต่งขึ้นนิดหนึ่ง การซอฟทรงเป็นส่วนสำคัญฝากด้วยเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับ เพื่อนๆนะ นะครับอันตรงไหนที่ soft แล้วอย่าไป soft ซ้ำไอ้ที่ผมบินบินกันที่เห็นเดินเดินแล้วลักษณะปลายผมบินฉิงออกเนี่ยเพราะว่าในลักษณะของเวลาเพื่อนๆเรียนการเรียนรู้เนี่ยการใช้กรรไกรฟันปลา สิ่งสำคัญคือเมื่อเรา soft ตรงไหนให้เรารู้ไว้ว่าตรงนั้นเรา soft แล้วอย่าไปซ้ำถ้าซ้ำปุ๊บมันเหมือนกับเราไม่ได้ยกเหมือนกับเอา guideline มาเป็นเกณฑ์ การ soft ไม่มี guideline ถ้าเราเอา guideline ที่ soft แล้วขึ้นมา soft ใหม่ ผมมันจะกลายเป็นโดน soft สองสองครั้งและไม่เสมอกันด้วยเพราะฉะนั้นไอ้ที่โดน soft สองครั้งมันจะชิงออก ที่เขาเรียกกันว่าชิงนะ หรือแอนออกเผินออกนั่นเอง นะครับ นะครับสำคัญนะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะแต่เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของอาจารย์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่บางที่บางทีเนี่ยเพื่อนๆหาไม่เจอไม่เข้าใจว่า ทำไมมันถึงต้องแอนออก นะฮะแล้วก็ไม่สามารถมีใครอธิบายได้ นะครับแต่นักเรียนของอาจารย์อาจารย์มีหมดอธิบายให้หมดนะฮะ อธิบายหมดเลยคนที่เข้ามาเรียนนะ นอกจากเทคนิคแล้วยังมีลักษณะของค่าผลลัพธ์ที่ดีหรือไม่ดีหรืออะไรต่างๆเนี่ยอธิบายให้ลูกศิษย์ฟังหมด นะครับควรไม่ควรทำทำแล้วจะได้ยังไง นะครับ ด้านหลังจะไม่เน้นจะเหมือนผมเส้นเดียวยาวลงไป นะครับไม่มีขั้นไม่มีตอน นะครับ แต่จะได้ส่วนเว้าส่วนโค้งความเป็นธรรมชาติต่างๆ ไม่ไม่ไม่ก็ไม่ทื่อ นะครับ ในกรณีลูกค้าด้านหน้าไม่เขาไว้หน้าม้ามาอาจารย์จะปรับแต่งหน้าช่วงหน้าม้า ทั้งหมดให้เป็นโซนปัด โดยการยกขึ้นมาแล้วก็ slope ไปเท่านั้นเอง ปลายตรงไหน นะครับปลายตรงไหนที่มันเอียงก็ปรับซะให้มันตรง แล้วทำการ soft ด้วย จะกลายเป็นปัดโดยปริยาย ง่ายๆนะครับแต่ถ้าต้องการ volume ด้านหลังเพิ่มให้ยก volume เหมือนที่ ยกเมื่อไลฟ์ที่แล้ว เพิ่มเข้าไปเท่านั้นเอง นะครับ โอเคไหมสั้นไปไหม
ก็ดี
เพราะว่าด้านเห็นด้านข้างเปลี่ยนแปลงแล้ว เพราะจุดมุ่งหมายคือต้องการเปลี่ยนด้านข้างด้านหน้า นะครับต้องการเปลี่ยนด้านข้างด้านหน้า แล้วก็ปลาย ไม่แหลม แต่ก็ไม่ทู่ นะครับ สำหรับคนรักเนื้อผม นะครับ
โอเค
แต่จริงๆอ่ะ
เซ็กซี่ค่ะ
อย่างเงี้ยโทษนะเพราะผมเขาแข็งผม
ผมเขาแข็งอยู่
ผมเส้นแข็งก็เลยจะเป็นลักษณะเหมือนกับคือโทษนะครับ ช่วยปรับปลายเข้าหน่อย
อาจารย์ครับ
เพราะผมเขาก็เด้งปรับปลายเข้าเฉยปรับปรับปลายเข้าข้างนี้ข้างนี้ไม่เท่าไหร่ข้างนู้น
ข้างนี้เหรอคะ
อ่าปลายดูปลายให้เท่ากัน อ่าโอเค นะครับอ่าจริงๆแล้วในลักษณะการ
ได้ไหมคะเนี่ย
ได้นะพอ จริงๆแล้วในลักษณะนี้นะครับถ้าเป็นแนวยุโรป เขาจะไม่เรียบ มี volume พยายามทำให้ผมมี volume นะครับเนื้อผมมี volume นะครับอันนี้คือไดตรงมันก็จะตรงลงไป ทรงนี้สามารถปัดได้หมดนะฮะ ปัดซ้ายปัดขวาปัดได้หมดเลย แล้วแต่ว่าจะปัดข้างไหนนะครับแต่การตัดซอยเน้นเป็นกลางสามารถแฝงได้หมดทุกข้าง นะครับบทสรุปสุดท้ายมาดูด้านหลังกัน นะครับ ด้านหลังจะเหมือนผมเส้นเดียวยาวลงไปไม่มีขั้นไม่มีตอนจากการตัดซอยจะได้ความบางความหนา ในลักษณะเท่าๆกัน นะ แต่มีรอย slope ส่วนเว้าส่วนโค้งอันนี้ก็ลูกเล่นอีกอย่างที่อาจารย์สร้าง pattern ขึ้นมานะสำหรับไว้เล่นกับสีนะ เขาเรียกลูกเล่นคลื่นผม นะครับถ้าใครดู YouTube เก่าจะเห็น นะครับ ก็นำไปเล่นกันแต่ ตั้งแต่ ก็เริ่มเริ่มก็จริงๆก็เห็นหลายๆคนเล่นนะเริ่มเริ่มที่จะเล่นกันเข้ามานะครับโอเค นะครับ อืม <laughs> โอเคหวังว่าไลฟ์นี้คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งร่วมอาชีพและต่างอาชีพหลายๆท่านได้ไม่มากก็น้อยบาย